เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ทรงเปิดอาคารปราชญ์ปัญญา เป็นอาคารเรียนขนาด ยี่สิบสี่ ห้องเรียน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานชื่ออาคารมีความหมายว่า อาคารที่เป็นแหล่งความรอบรู้ของนักปราชญ์ อาคารสิริวรเมธาจะสร้างขึ้นเป็นอาคารศูนย์สุขภาพขนาดสองชั้น ภายในอาคารมีสถานที่สำหรับออกกำลังกายสำหรับนักเรียนอาทิ สนามแบดมินตัน ในการจัดสร้างและได้รับพระราชทานชื่ออาคารมีความหมายว่า อาคารที่เป็นแหล่งความรอบรู้อันประเสริฐและเป็นมงคล และอาคารบรรบริบูรณ์ซึ่งเป็นอาคารหอสมุดและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานชื่ออาคารมีความหมายว่าอาคารที่เป็นแหล่งหนังสืออันครบครัน โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมจัดตั้งขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นโรงเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เพื่อนำร่องการปฏิรูปการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษา ได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลบรรณศาสตร์สมโภชเป็นรางวัลในโครงการเพื่อส่งเสริมกิจกรรมวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ดีเด่น ได้รับคัดเลือกให้เป็นศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศของจังหวัดนครปฐม ศูนย์โอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่ายหนึ่งวิชาคอมพิวเตอร์ มีความร่วมมือทางวิชาการและภาษากับโรงเรียนจัวลี่และมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งคุนหมิง สาธารณรัฐประชาชนจีน สถาบันการศึกษาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในประเทศอังกฤษ นิวซีแลนด์ แคนาดา และออสเตรเลีย เปิดทำการสอนแบบสหศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนรวมจำนวน สองพันห้าร้อยเก้า คน มีนักเรียนทั้งไปกลับและนักเรียนอยู่ประจำ มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน